สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะครับ วัคซีนโควิด สิบเก้า พร้อมผลิตแล้วครับ ใกล้สำเร็จแล้วครับ เรามาดูกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมากันยังไง ความสำเร็จเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนมายังไง เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยได้ออกมาประกาศนะครับ เมื่อวานนี้เองว่ามีด้วยกันวัคซีนมีด้วยกันถึง หก ตัวที่ประสบความสำเร็จ ได้มีการทดลองแล้วประสบความสำเร็จ แต่ว่ามี สาม ตัวเป็นของจีน ก็เข้าสู่การทดลองระยะ สาม แล้ว จากที่ผ่านมาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จพอสมควร ตัวแรกของจีนเนี่ยมาจากบริษัท ซิโนวัค ไบโอเทค นะฮะ ตัวที่สองมาจากสถาบันชีววัตถุอู่ฮั่น และตัวที่สามคือสถาบันชีววัตถุของปักกิ่งนะครับซึ่งสามตัวนี้ก็คือผ่านการทดสอบในระยะสองเข้าสู่ระยะสาม เข้าสู่ระยะที่สามก็คือเน้นถึงความปลอดภัยสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็คุ้มครองได้เป็นจำนวนมากๆ และที่สำคัญก็คือให้มีภูมิคุ้มกันอยู่ได้เป็นเวลานาน ข่าวดีคือจีนพร้อมที่จะผลิตวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยถึง สองร้อย ล้านโดสด้วยกัน รัสเซียเองก็พร้อมที่จะผลิตแล้วในเดือนหน้าแล้วก็ทาง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยองค์การอนามัยโลกนะก็บอกมาว่าทั้งหมดเนี่ยมีด้วยกันถึงต้อง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตัวนะครับ ซึ่งมี สิบเก้า ตัวเนี่ยได้ผ่านการทดลองแล้วก็ได้ทดลองใช้เข้าไปกับคลินิกหมอเรียบร้อยแล้ว นั่นคือช่วงแรกๆที่ประสบความสำเร็จได้ถูกใช้จริงกับผู้ป่วยจริง มันคือจะประสบความสำเร็จหมายความว่าถ้าเกิดว่าใช้ได้ไปนานๆ แล้วก็อยู่ได้ตลอดชีวิตเนี่ยแสดงว่ายาชนิดเนี้ยเป็นยาที่ประสบความสำเร็จ ก็ต้องเข้าใจได้ว่าทำไมถึงได้บอกว่าวัคซีนเนี่ยจะสำเร็จได้นั่นคือกลางปีหน้า เพราะว่าต้องผ่านการทดลอง แล้วก็หวังผลเห็นเป็นระยะระยะทิ้งช่วงเวลานานๆแล้วเนี่ยวัคซีนตัวนั้นนะภูมิคุ้มกันตัวนั้นเนี่ยยังอยู่กับเราหรือเปล่า หรือถ้าเกิดไม่อยู่กับเราแล้วแล้วมันสลายหายไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าวัคซีนนั้นนะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ใช้ได้เฉพาะทาง ทางอเมริกาก็บอกมาเหมือนกันว่าวัคซีนช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะใช้ได้ประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่ามันต้องการระยะหวังผล แต่ขณะเดียวกันรัสเซีย รัสเซียเป็นอีกหนึ่งค่ายครับ ที่บอกออกมาว่าเขาก็ประสบความสำเร็จเหมือนกัน แล้วก็พร้อมที่จะผลิตในเดือนกันยายนนี้แล้วด้วย วัคซีนของรัสเซียเนี่ยได้ทดลองใช้ในกระทรวงของการทหารนะครับ ก็อาจจะเป็นกระทรวงกลาโหมของการทหาร แล้วก็ใช้อาสาสมัครนั่นคือเป็นโรงพยาบาลทหารของรัฐบาลเข็มแรกที่ถูกฉีดออกไปเนี่ยก็คือที่ผ่านมาแล้วรอจนครบ สี่สิบสอง วัน แล้วก็เข้าไปอยู่ใน stage ที่สอง แล้วก็ stage ที่สาม ต่อไป ตอนนี้ก็ได้รับผลเป็นอย่างดีมากๆ นั่นประกาศออกมาแล้วว่าเขาพร้อมที่จะผลิตในเดือนกันยายนนี้ เราหวังว่าวัคซีนเนี่ยมันจะมาปีหน้า ตอนนี้มันอาจจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย ผมว่าเก่งอยู่แล้วครับ เขาเอาชนะทุกอย่างชนะโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมาได้ตลอด เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีสัญชาตญาณของการอยู่รอด ขณะเดียวกันไทยเองก็มีนะครับ ไทยเองก็กำลังคิดค้นอยู่เหมือนกันก็จะเป็นทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำไปทางวงการแพทย์เอง แล้วก็ทางแผนทางเลือกเอง ผมก็ได้ยินมาว่านำฟ้าทะลายโจรมาทดลอง เพื่อที่ให้เกิดภูมิคุ้มกันเหมือนกัน ก็มีหลายหน่วยงานซึ่งรับรองเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องทดลองกันต่อไป ทุกฝ่ายทุกหน่วยทุกชาติในโลกที่ช่วยกัน ทำวัคซีนเนี่ยขึ้นมา ก็เพื่อหวังว่าจะให้โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยหมดไปจากบ้านเรา ระหว่างทางเนี่ยเราคงต้องแข่งกับโรคที่มันเกิดขึ้นด้วย ก็เพราะว่าตอนนี้รอบบ้านเราไทยลาวเนี่ยก็ยังเยอะอยู่นะครับ ณ วันนี้ที่ผมพูดใส่คลิปมาเนี่ยก็เข้าไปต้อง ยี่สิบ ล้านคนแล้วครับ มันคือ สาม วัน หนึ่ง ล้านคนแล้ว ซึ่งค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้วมันเยอะขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็บางประเทศก็บอกมาว่าบางทีเนี่ย อัตราของการผู้ติดเชื้อเนี่ยมันอาจจะมากกว่าสิ่งที่ ประกาศออกไปด้วยซ้ำไป แต่มนุษย์ ก็ต้องแข่งและรีบผลิตวัคซีนออกมาเพื่อที่จะให้หยุดมันให้ได้ ถ้ามองย้อนกลับไปในอดีต เมื่อร้อยปีที่แล้วไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ก็ฆ่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นล้านเหมือนกัน แล้วมีผู้ติดเชื้อถึง ห้าสิบ ล้านคน ย้อนกลับมา หนึ่งร้อย ปี ณ ปัจจุบันโควิดนี้ตอนนี้ ยี่สิบ ล้านคน ก็ หวังว่า มนุษย์เรา จะควบคุมมันอยู่ ในเร็วนี้ สู้ๆกันนะครับ แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อให้เรากลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติเร็วๆนี้ สู้ๆไปด้วยกันครับ คราวหน้าถ้าเกิดเรามีบทความอะไรดีๆ เราจะมาแบ่งปันกันนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สู้ๆครับกล้าเองครับ